เปิ้ลกำลังล้อมนะเราเปิ้ลทำงานก่อนนะคะ ดีจ้า นนนะคะ ไอ้ปูนั่งร่มโน่นนะคะ
ขอเชิญร่วมงานฉลองกฐินสามัคคีณวัดพังตรุตำบลพังตรุอำเภอพนมทวน
นี่นะคะ
จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม
นะคะ โอเอ็กคอมโบนะคะ
2568 พบกับการแสดงรำวงย้อนยุคของศิลปินนักร้องมากมายจากวง 4S Combo ชุดใหญ่นำโดยแจ็คธนพล
โอ้เย็นมากเลยนะคะ เราจอดรถตรงนี้ถ้าจะดีนะคะเดี๋ยวย่าย้ายรถมานี่นะคะ อาจจะไม่เห็นข้างหน้าเนาะอยู่โน่นอะนะคะแต่นี่เย็นมากเลยนะคะ แดดเริ่มหายนะคะ
และศิลปินรับเชิญน้องต้นข้าว
รถอาย่าจอดโน่นนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะรถคู่ใจแอดย่านะคะ
วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม
ค่ะคุณ FC ขานะคะนี่รถคู่ใจแอดย่านะคะ
2568 ทอดกฐินสามัคคี เวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีพระมหาธวัชชัยกัลยาโน
<laughs> นี่นะคะ
ปท9เจ้าคณะอำเภอพนมทวนเจ้าอาวาสวัดพังตุประธานฝ่ายสงฆ์คุณฉลองรัตน์คุณวงเดือนยะอนันต์ประธานฝ่ายฆราวาสเจ้าภาพจัดหาวงดนตรี 4S Combo คุณต้อมและคุณตุ๊กเจ้าภาพจัดหานักร้องรับเชิญน้องต้นข้าวเปิดจองร้านค้าวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ตั้งแต่เวลา
เปิ้ลกำลังตั้งเวที
9 นาฬิกาเป็นต้นไป
ใหญ่มากเลยนะ
อย่าลืม
ยาวมานะคะคุณ FC
วันเสาร์ที่ 18 และอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมนี้
เขามีลำวงด้วยนะ
ขอเชิญร่วมงานฉลองกฐินสามัคคี
นี่นะคะ แต่ลูกสาวขึ้นไวนะคะคุณ FC ค่ะค่ะย่าไม่ได้อ่านก็ขอโทษนะคะ
ณวัดพังตุตำบลพังตุอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
นี่ค่ะบริเวณงานนะคะ เจาะตรงนี้ก็ได้กันเนาะค่ะ มันเย็นนะคะ นี่นะคะ
1 2 1 2 3 4 5
นะคะคุณ FC นะคะ ค่ะ
ตอนนี้ผู้ช่วยทวีช่วยมากั้นเชือกด้านเวทีด้วย ส่วนพี่อำนวยไปปล่อยควายก็ไม่เป็นไรนะครับ
<laughs>
แล้วคุณสมพงษ์นะครับฉีดยามาแล้วก็มาที่วัดได้แล้วนะครับ
<laughs>
ขอเชิญร่วมงานบุญเทศน์มหาชาติ ณ วัดพังตรุ ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกา ร่วมพิธีทำบุญครบรอบ 16 ปี อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อเสริม คุณแม่ประภาดา อินหลวงดี รวมถึงบรรพบุรุษของตระกูลอินหลวงดี รายนามเจ้าภาพ คุณธีรศักดิ์ อินหลวงดี คุณภัทรยา อุทัยเรือง และคุณกาญจนา ศรีวราเกียรติ เวลา 9 นาฬิกา พบกับน้องต้นข้าวสุปรียา และฟังเทศน์มหาชาติ โดยพระอาจารย์ราชัน อริโย
โยมมาฟังเทศน์เรื่องพระเวสสันดร และโยมจะได้รู้ว่าพระเวสสันดรเนี่ย พระองค์ใช้เวลาทั้งหมด 11 ชาติ
พร้อมด้วยทศพล หิมพานต์ น้องผักบุ้งหิมพานต์ และน้องมายมิ้น 4S อย่าลืม วันพุธที่ 22 ตุลาคมนี้ ขอเชิญร่วมงานบุญเทศน์มหาชาติ ณ วัดพังตรุ ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี
อยู่บ้านไปเลี้ยงเที่ยว ไม่ได้เลยเลย
ขอเชิญร่วมงานฉลองกฐินสามัคคี ณ วัดพังตรุ ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม 2568 พบกับการแสดงรำวงย้อนยุคของศิลปินนักร้องมากมาย จากวง 4S Combo ชุดใหญ่ นำโดยแจ็ค ธนพล
รัก นานแสนนานเป็นปี
และศิลปินรับเชิญ น้องต้นข้าว วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 ทอดกฐินสามัคคี เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที พระมหาธวัชชัย กัลยาโณ ป.ธ. 9 เจ้าคณะอำเภอพนมทวน เจ้าอาวาสวัดพังตรุ ประธานฝ่ายสงฆ์ คุณฉลองรัตน์ คุณวงเดือน ยะอนันต์ ประธานฝ่ายฆราวาส เจ้าภาพจัดหาวงดนตรี 4S Combo คุณต้อมและคุณตุ๊ก เจ้าภาพจัดหานักร้องรับเชิญ น้องต้นข้าว เปิดจองร้านค้าวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืม วันเสาร์ที่ 18 และอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมนี้ ขอเชิญร่วมงานฉลองกฐินสามัคคี ณ วัดพังตรุ ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญร่วมงานบุญเทศน์มหาชาติ ณ วัดพังตรุ ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกา ร่วมพิธีทำบุญครบรอบ 16 ปี อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อเสริม คุณแม่ประภาดา อินหลวงดี รวมถึงบรรพบุรุษของตระกูลอินหลวงดี รายนามเจ้าภาพ คุณธีรศักดิ์ อินหลวงดี คุณภัทรยา อุทัยเรือง และคุณกาญจนา ศรีวราเกียรติ เวลา 9 นาฬิกา พบกับน้องต้นข้าวสุปรียา
ไอ้เจ้าได้อ่านใครก็ขอโทษเด้อค่ะ
และฟังเทศน์มหาชาติโดยพระอาจารย์ราชัน อริโย
โยมมาฟังเทศน์เรื่องพระเวสสันดร และโยมจะได้รู้ว่าพระเวสสันดรเนี่ย พระองค์ใช้เวลาทั้งหมด 11 ชาติ
พร้อมด้วยทศพล หิมพานต์ น้องผักบุ้งหิมพานต์
จ้า ขอบคุณทุกคนด้วย ย่าไม่ได้อ่านก็ขอโทษ
และน้องไมมิ้น 4S
ยิ้มบ่อยๆ พูดเพราะๆ ไม่ทะเลาะกับใคร
อย่าลืม วันพุธที่ 22 ตุลาคมนี้ ขอเชิญร่วมงาน
ไปเชียงรายสามครั้งแล้วใช่ไหม
เทศน์มหาชาติ ณ วัดพังตรุ ตำบลพังตรุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี
นะคะ เสียงดังแอดย่าไม่ได้อ่านก็ขอโทษ เดี๋ยวเสียงจะหาย จะไม่มีเสียงร้องเพลงกับลูกนะจ๊ะ ค่ะ อยู่นั่นน่ะ ค่ะ พูดยิ้มบ่อยๆ พูดเพราะๆ ไม่ทะเลาะกับใครแน่นอนค่ะ <laughs> คอนเซปต์ลูกสาวเรานะคะ คุณพ่อๆ แม่ๆ นะคะ ยิ้มบ่อยๆ พูดเพราะๆ ไม่ทะเลาะกับใครนะคะ คุณวิทักษ์ สวัสดีแอดย่า ผมเคยไปเชียงรายสามครั้งแรกๆ ไปเที่ยวถนนคนเดิน อ้าว ถนนคนเดินต้องไปทักแอดย่านะ แอดย่าขายทาโกยากิอยู่ที่พระพรหมนะคะ วัดร่องขุ่น 15 ปีที่แล้ว อาจารย์เฉลิมชัยนะคะ ใส่ชุดนะหม้อห้อมยืนคุยกับผมที่ปากทางเข้าวัด ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนคอนเซปต์นะคะ อาจารย์เฉลิมชัยขี่รถอันน่ะค่ะ ขับรถอันนั้นน่ะ ชอบขึ้นดอยนะคะ ลูกแอดย่านะคะ เป็นคนรัก แอดย่าก็อยู่ในชมรมคนรักอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ ค่ะ คุณน้อยนิด FC น้องต้นข้าว สวัสดีจ้านะคะ คุณวัดนายแบบหล่อเลย <laughs> ไปโน่นละ นายแบบไปไหนไม่รู้นะคะ ร้อนหรือเปล่านะคะ ย้ายรถหรือเปล่านะคะ <laughs> นายแบบใช่ไหม <laughs> นะคะ ยิ้มบ่อยค่ะ กี่งาน วันนี้มีสองงานนะจ๊ะ นี่งานแรก 20.00 น. แล้วก็จะมีที่บ่อพลอยนะคะ งานเห็ดโคนนั้นน่าจะเป็นของพ่อแขกนะคะ นะคะ สองงานค่ะ พี่ว่า เพื่อนวาลี สวัสดีแอดย่าจ้า คนเหงานะคะ ตามทุกที่ที่มีเธอ ใช่จ้า
สวัสดีครับบรรดาญาติพี่น้อง
นะคะ
ชาวบ้านพังตรุ
นะคะ เราดูนู่นนะคะ ฟังโฆษกเปิ้นประกาศก่อนเด้อ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่เรากำลังเตรียมความพร้อม ซึ่งกำหนดการทอดกฐิน
ค่ะ สบายมาก
ที่วัดพังตรุของเรา
อันนี้เจ้าของเงินเนี่ย
โดยประธานใหญ่ก็โดยคุณฉลองรัตน์ คุณดวงเดือน จ้า ซึ่งในวันนี้ตามกำหนดการนะครับ ในเวลา 6 โมงเย็น ก็นิมนต์พระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์
อะไรนะคะ วันนี้มีสองงานจ้า มีที่บ่อพลอยอีกค่ะ คุณ FC ค่ะ
บริเวณวัดของเราในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่เรากำลังเตรียมความพร้อมจัดดูแลสถานที่ต่างๆ
นั่นนะ นั่นนะจ้า
เพื่อว่าวันนี้หลังจากที่โหมกฐินในเวลา 6 โมงเย็นเสร็จแล้ว ก็จะมีวงดนตรีแจ็คธนพลนะครับ
เอ้า
4S Combo พร้อมด้วยน้องต้นข้าวจะให้ความ
คุณแจ็คธนพลด้วยเหรอ
ชาวบ้านพังตรุของเรา
ป๊าดโต
ซึ่งช่วงก่อนงานก็มีหน่วยประชาสัมพันธ์ของทางวัดได้ประชาสัมพันธ์มาเป็นระยะระยะ ก็คงจะเป็นที่ทราบกันดีนะครับ วันนี้ดนตรีที่เราเล่นในเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ พี่น้องชาวบ้านพังตรุ โหมกฐินในเวลา 6 โมงเย็นนะครับ ในวันนี้ก็คงจะใช้เวลาในประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็คงจะเสร็จเวลาโหมกฐินนะครับ ส่วนดนตรีเริ่มในเวลา 1 ทุ่มตรง ฉะนั้นแล้วก็ใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์กับบรรดาญาติพี่น้องชาวบ้านพังตรุของเรา ท่านที่เป็นแฟนของแจ็คธนพล ของ 4X Combo หรือว่าเป็นแฟนของน้องต้นข้าวก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ส่วนบัตรที่เราจำหน่ายในวันนี้ 60 บาทพร้อมเก้าอี้นะครับ
โอ้
เข้าดูได้ตลอดงาน เพราะว่ามีย้อนยุคด้วย เราจะไม่กั้นเป็นโซน ไม่แบ่งชั้นนะครับ ฉะนั้น 60 บาทเข้าได้ตลอดงานพร้อมเก้าอี้หนึ่งตัว เพื่อความสนุกสนานกับพี่น้องชาวบ้านพังตรุของเรา ในช่วงนี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้ยินเสียงนี้ก็มาที่วัดได้เลยนะครับ ซึ่งก็มาร่วมด้วยช่วยกัน แต่เป็นการดูแลจัดสถานที่เราทำกันมาหลายวันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็วันนี้ก็จะเป็นวันสรุปที่เรียบร้อย ที่ผ่านมาก็ได้คณะกรรมการนะครับ ดูแลจัดแต่งสถานที่ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณวัดพังตรุของเรา เดี๋ยวประธานใหญ่โดยคุณฉลองรัตน์ คุณดวงเดือน ยะอนันต์ และเปิดโอกาสให้พี่น้องชาวบ้านพังตรุของเราได้มีส่วนร่วมในการจองกฐินด้วย
เลขบัญชีย่าปักหมุดไว้นะคะ
1,000 บาท เดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์เสียงตามสายเป็นการสรุปนะครับว่าพี่น้องได้ยื่นความจำนงไว้ที่ได้มีส่วนร่วมในการจองกฐินกองละ 1,000 บาท ก็เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้ก็ 100 กว่ารายชื่อด้วยกัน ช่วงทดลองเสียงขององศาโปรโมชั่นเดี๋ยวผมจะไปใช้เสียงตามสายประชาสัมพันธ์นะครับ
จัดที่วัด
ก็ช่วงนี้ก็พักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ
ย่าปักหมุดนะคะ FC แจ้งมามาลัยหรือว่าค่าเดินทางนะคะ เก่งมาก ขอบคุณมากๆ นะคะ เปิ้นประกาศแล้วนะคะ คุณ FC ค่ะ วันนี้ลูกสาวขึ้นที่นี่ก่อนนะคะ วันนี้นะคะ มีคุณแจ็คด้วยนะ วันนี้นะคะ คุณ FC เก่งมากเลยครับ พักผ่อนบ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณสุชาตินะคะ จัดที่วัดใช่ไหมคุณย่า ใช่จ้ะ ยิ้มบ่อยๆ พูดเพราะๆ ไม่ทะเลาะกับใคร คอนเซ็ปต์ลูกสาวนะคะ คนเหงาที่สุดนะคะ สุดยอดฝีมืออินฟลู ขอบคุณจ้า นะ น้องขึ้นกับเวทีเอสโฟลเดอร์ก่อน ใช่จ้า มาถึงก่อนใครเลย FC ที่แข็งแกร่ง ขอให้โชคดี 40,000 ซับค่ะ ขอบคุณเจ้านะคะ คนเหงาตามทุกที่ที่มีเธอ จากพี่วาลี สวัสดีแอดย่านะคะ กี่งานจำได้อะไรนะ กี่งานแล้วที่การจำไม่ได้บ่อยจัด <laughs> <laughs> แอดย่า แล้วก็ชื่อวัดเหมือนว่าวัดพังตุ แอดย่าว่า เอ๊ะ วัดพังตุที่เราไปวันนั้นไหม แล้วก็แอดปู่บอกว่ามันคนละตำบล คนละอำเภอนะคะ ชื่อวัดพังตุที่มีลำไยอ่ะ ที่แอดย่ามารอบแรกเลยนะคะ นั่นบัตร 100 บาท ล้อมสังกะสีนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้ค่ะ ไม่เนอะค่ะ นั่นแหละแอดย่าว่าถ้าเปิดเทอมนะคะ แอดปู่ให้ความคิดนะคะ ว่าเราต้องมาหาเช่าที่อยู่นะคะ จะไม่ต้องใส่ของเต็มรถนะคะ
สำหรับในวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 18 ตุลาคม
ค่ะ คุณน้อยนิดนะคะ แอดย่าเก่งทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ
ก็ได้
วัดพังตุน้องต้นข้าวมาหลายครั้งแล้วมั้ง ใช่ค่ะ คุณวัดนะคะ ชอบทรงผมลูกนะคะ อ้าว สวัสดีครับพี่ต้นนะคะ
พร้อมด้วยพี่น้องชาวบ้านพังตรุ
เอ๊ะ พี่ต้น พี่ต้นเจอแอดย่าไหมเนี่ย พี่ต้นแอดย่าทำไมไม่รู้ว่าพี่ต้นคนไหนนะคะ
6 โมงเย็น
จะคิวงานลูก
ก็จะนิมนต์พระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นการโหมกฐิน
ฟังนะคะ ฟังประกาศก่อนเด้อจ้า
เราคงจะใช้เวลาช่วงพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์สักครึ่งชั่วโมงนะครับ 6 โมงครึ่งก็คงจะเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นในเวลา 1 ทุ่มตรง วงดนตรี 4X Combo โดยแจ็คธนพล พร้อมด้วยน้องต้นข้าวก็จะเริ่มแสดงในเวลา 1 ทุ่มตรง ฉะนั้นแล้วก็พี่น้องในเย็นวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านในเวลา 6 โมงเย็นได้มาฟังพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นการโหมกฐิน แต่สำหรับกำหนดการในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้า